สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม อ่าก็ห่างหายไปแล้วนะครับสำหรับบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับผม มาเบิ่งโคกหนองนาโมเดลนะครับ
อ่า
หลังจากที่
ผ่านไปประมาณห้าหกเดือน
แม่นครับประมาณห้าหกเดือนนะครับเนาะที่เราได้มาหว่านเม็ดพืชเม็ดผลนะครับ หว่านลงพื้นเบิ่งว่ามัน ผ่านไปหกเดือนมันสิเป็นจั่งใดนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กำลังเนาะ เติมแต่งสะพานนะครับ อ่าคลองเฮานะครับ ตอนนี้ก็มีมีปลานะครับอยู่ในคลองเฮาหลายนะครับผม อ่ามีปลาหลายน้ำ บางทีครับมันบ่อนอู้ปลาอิหยังครับนะครับ ฟังเสียงปุ๊บแล้วครับ
อันนี้คือกำลังเข้าหน้าแล้งเนาะ
แม่นแม่นครับ
อืม
เบิดสิเบิดหน้าหนาวแล้วครับ
หลายหลายคนที่แบบว่าเฮ็ดโคกหนองนาแล้วไปบ่รอดก็คือ อย่างแรกเลยคือเพิ่น
บ่มีน้ำ
เพิ่น เพิ่นบ่มีน้ำเนาะครับ
แม่นเพราะ
พอตก พอตกมาหน้าแล้งนี่คือ
น้ำสิเบิด
น้ำมันเบิด น้ำมันเบิดคลองแห้ง อ่า ก็ไปต่อบ่ได้ แต่ของเราโชคดีเนาะครับ เรามี โซลาร์เซลล์เนาะครับ มีแท็งก์ มีแท็งก์น้ำ นะครับ
ปล่อยลงตลอด
มีน้ำมีน้ำลงตลอด
ยามเย็น
เพราะฉะนั้นคลองก็จะมีน้ำตลอดเวลานะครับ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่า
มาเบิ่งต้นไม้เราครับที่เราปลูกไว้
อ่า เราที่เราได้ลง ต้นไม้ไปตั้งแต่หกเดือนที่แล้วนะครับ มีอิหยังแหน่
อ่ะเชิญน้องพีเลยครับ มีต้นบักนาวนะครับต้นบักนาว เอ่อบักนาวบักนาวบ้านเฮานี่แหละนะครับ ก็ติดเบิดทุกต้นนะครับที่ปลูกเนาะ ลงพื้นนะครับ อาจจะบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับต้นมะขาม ครับต้นมะขาม อ่าอยู่โน่นนี่อยู่โน่นนี่จะมีต้นบักนาวต้นมะขาม นะครับต้นบักนาวต้นมะขามแล้วก็ต้นบักม่วงนะครับ บักม่วงบักม่วงอันนี้นะครับเนาะ ครับมาเบิ่งบักม่วงออกผลแล้วนะครับบักม่วงออกผลแล้วนะครับ กำลังนะครับกำลังออกผล นะครับ บ่ได้ใช้สารเคมีนะครับมันก็สิมี มีเพลี้ยมีมดแหน่นะครับ แล้วก็ อ่าท่านสวเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าจั่งใดก็ฮอดต้นไม้อยู่แล้วต้นม่วงอยู่แล้วเพิ่นเลยเอาอั่น
เอาบักแตง
บักแตงนะครับมาหว่านใส่เหง้ามันนำนะครับ
ก็แต่สำหรับแตงนี่คือได้กินหลายชุดแล้ว
ครับ นะครับกำลังเป็นหน่วยครับ ถิ่มให้ปลาให้กัน มาเชิญทั้งพี่ครับผม
อืม มะม่วงกำลังออกดอกครับ
มาเบิ่งมะม่วงหน่วยที่มันใหญ่แล้วก็มีนะครับมะม่วงหน่วยใหญ่แล้วก็มีนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ เป็นไงครับ ใหญ่บ่นะครับ
อ่า เกษตรค่อยเป็นค่อยไป
ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาครับพี่น้องมัน ไปเบิ่งตัวนี้อยู่ข้าง อ่าโน่นเถียงนะครับเนาะที่เราปลูกผลไม้พวกนี้เดี๋ยว ลงไปข้างล่างจะมีแปลงผักนะครับมีบ่อปลานะครับมีสวนกล้วยนะครับแล้วก็พวกไม้ยืนต้นพวกทุเรียนลำไยนะครับมีนะครับเดี๋ยว อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เดี๋ยวมื้อนี้สิมา หว่านหัวอาหารนะครับให้ปลากินนะครับผมแล้วมาเบิ่งว่าปลาเราตัวใหญ่ส่ำใดครับจากที่เราปล่อยไปเนาะ อ่าแปลงผักก็จะมีนะครับมีปลูกผักบุ้งนะครับผักกวางตุ้งนะครับหรือว่ากวางลุงเนาะ ครับผมทางด้านนี้นะครับ ปลูกยางละบ่หลายนะครับยางละบ่หลายนะครับนี่ ผักอีตูนะครับ คะน้าผักบุ้งนะครับแล้วก็หอมนะครับตัวนี้เฮ็ดเอาเจ้าหัวมันนะครับปลูก ใบกะลิกินเรื่อยๆแต่ว่าเจ้าหัวนะครับหัวก็เริ่มใหญ่นะครับเนาะสังเกตเบิ่ง นะครับ หัวใหญ่แล้ว จักหน่อยก็น่าจะเก็บได้แล้วครับ เป็นลงหัวแล้ว แล้วมึงน้อง คล้องนะครับตัวนี้ครับเป็น อ่าน้องปลาดุกนะครับผม น้องปลาดุกเขาเบิ่งว่ามันสิ มีบ่นะครับ มันสิมากินบ่เนาะบัดนี้
คลองมันกว้างเนาะ
กว้างครับกว้างกว้างกว้าง
ปลาก็เราบ่ได้ เราบ่ได้ล้อม ก็คือปล่อยตามธรรมชาติ ช่วงที่ฝนมาก็บ่รู้ว่าเหลือส่ำใด
จะมาสาเนี่ยครับต้อง ซาเสมอเมื่อวานมันก็ มาอยู่นะครับ
อ้อ
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สระใหญ่เนาะหนองใหญ่เฮานะครับอยู่ข้างใต้นะครับเป็นหนองปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับที่เราปล่อยไว้เนาะแต่ก่อนสิฮอดหนองน่ะมันจะมีปลากล้วยเฮานะครับมาเบิ่งครับ กล้วยก็บักฮุ่งนะครับ ดินมันจะเป็นดินดินเหนียวนะครับมัน อ่าพวกพืชอย่างอื่นก็อาจสิบ่ค่อยงามปานใดนะครับมาฮอดปีแรกนั้นมันดินใหม่นะครับ
อืม ดินใหม่เพิ่นขุดขึ้นมามันเป็นดินดานดินเหนียว
แม่นครับ แต่ว่ากล้วย
พืชพืชมันก็จะใหญ่ช้าเนาะ
กล้วยแต่ว่ากล้วยเฮามันก็ นี่นะครับพี่น้อง บ่ทันได้ออกหวีออกเครือนะครับ กำลังครับกำลังนะครับกำลังสิใหญ่
กำลังเป็นรูปละ เป็นรูปเป็นร่างเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น ถ้าผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ใบตองมันนะครับผม ก็ทักมาได้นะครับใบตองมันนะครับใบตองกล้วย นะครับน้องเขา น้องปลานิ่นครับตัวนี้ครับ ปลานิ่นกับปลาตะเพียนนะครับ เบิ่งครับว่ามันสิมีปลาบ่เด้อ อ่ามาแล้วครับเริ่มมาแล้ว มัน อยู่กลางทุ่งนะครับอยู่ มันไกลจากคน พอเพิ่นมานอนเฝ้าก็มาแต่ยามยามคืนนะครับยามเว็นส่วนใหญ่ก็บ่ได้เฝ้ากันนะครับ อาจสิมีพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวแหน่จักหน่อยหนึ่งแถวนี้นะครับ อ่ามาแล้วครับ เป็นปลานิลหมันนะครับปลานิลหมันกับปลาตะเพียนนะครับ โอ้แดดแห้งนะครับพี่น้องพี่นี่ แดดแห้งขนาด อ่ามาแล้วครับพี่น้อง น่าฟังเสียง กำลังมากำลังมาส่วนครับ ช่วง เอามาปล่อยแล้วช่วงน้ำหลากมันก็น่าจะไปน้ำน้ำหลายเติบอยู่นะครับ
แม่น หลายเลยช่วงนั้น
เอามาปล่อยประมาณสองสามพันตัวครับน้อง แต่ว่าช่วงนั้นโน่นะครับใหญ่นะครับพี่น้อง มีทั้งปลาดุกนะครับปลาดุกปลาดุกที่จริงไม่ได้ปล่อยนะครับบ่อนี่ ปลาดุกปลาดุกปล่อยแตะบ่ออ่าตะคล้องนะครับ
มาเองบ่ อืมข้ามมา
มัน มันขามา มันบืนมาปลาดุกมันบืนเก่งนะครับเนาะ อ่าครับ
เนาะ นี่ก็บักแตงครับ อา พอได้อยากได้กินครับ ดีกว่าไปซื้อเขา
ครับผมพี่น้อง ขอบสาเฮานะครับ ขอบสาจะมีต้นบักซีดา ซีดาพันธุ์ใดก็
ตัวนี้เป็นหงเป่าสือ
ของเปาซื้อนะครับผม จะเป็นอ้อมอ้อมคลองเลยนะครับซีดาเนี่ยครับเนาะ อ้อมไปทั้งพุ่นครับ
อ่าเริ่ม เริ่มติดลูกแล้ว
แมนครับแมน
เริ่มติดลูกแล้วครับ ก็นี่คือปลูกตามธรรมชาติเนาะครับ จะต่างจากที่ ที่ปลูกอยู่สวนครับ อันอยู่สวนนั่นคือ จะทะนุถนอมนิดหนึ่ง ตัวนี้คือปล่อยตามธรรมชาติเลย จะบ่ได้ห่อ บ่ได้ใส่ อ่า ปุ๋ยอิหยังต่างต่างเลยครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง ลำไยลำไยครับ ออกผัดใบไม้แล้วนะครับผมลำไยเฮานะครับ
ต้นลำไยอีดอ
อีดอครับอีดอ มื้อนี้ก็บ่คิดอะไรครับก็ว่าขุนช้างขุนแผนพามา เล่นไร่เล่นนาครับชมทุ่งครับมาชมทุ่งนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อยู่ในบ้านมันก็ร้อนเนาะมาอยู่นอกหน้านี่ลมเย็นว่อยๆเลยครับลมเย็นว่อยๆนะครับ
ลมเย็นอยู่แต่ว่าแดดแรง
ไร่นาเฮาก็ ไอ้ว่านนั่นอิหยังก็ปอเทือง
แม่นครับ
ปอเทืองครับเพื่อจะได้เห็นปรับปรุงดินหน้าดินนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยเดี๋ยวจะมาไถพรวนอีกเทื่อนึงนะครับ
ทุ่งนาหน้าแล้งก็ประมาณนี้ครับ
มาเบิ่งว่าทุเรียนเฮา เป็นจั่งใดนะครับ
บ่น่ารอด
มาเบิ่งครับ ลงลงไปสิบต้นนะครับทุเรียน น่าจะเรียบร้อยไปหลายต้นอยู่ครับ อ่าต้นนี้ก็ยังโอเคครับ เติบโตดีนะครับต้นนี้เนาะถือว่าใหญ่นะครับ มาเบิ่งต้นที่สองครับต้นที่สอง ต้นที่สองก็ยังงามอยู่นะครับ ยังถือว่าโอเคนะครับผม นี่ครับ เหลือหาต้นครับพี่น้อง ลงสิบเหลือหา นะครับ ต้นที่สามสี่ห้าครับเหลือหาต้นนอกนั้นตายนะครับ ก็บ่ค่อยได้ดูแลมันปานใดนะครับมันก็มารดน้ำธรรมดานะครับ
ส่ำปลูกถิ้ม
บุกทิม
บ่มีเวลามาดูแลครับ
ก็ก็เริ่มเห็นสีเขียวนะครับโค้งน้องเฮาเนาะมองไปมุมกว้างๆนะครับ แต่กี้จากเป็นแปลนบ่มีหยังนะครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นสีเขียวนะครับ
อ่า กำลังเป็นรูปเป็นร่าง กำลัง อ่า คิดอยู่ว่า จะเฮ็ดอิหยังใส่แหน่ แต่ด้วย หน้าที่การงานเนาะครับ บ่มีเวลามาดูแลกัน ต่างคนต่างเฮ็ดงาน
นี่ท่านสวเป็นคนดูแล
อ่า เพิ่นก็ดูแลส่ำนั้นล่ะ <laughs> ส่ำเพิ่นเฮ็ดได้ บักพร้าวเนาะครับ บักพร้าวก็ ประมาณยี่สิบกว่าต้นครับ รอบหนองนี่ ก็โอเคอยู่ครับ รอดเบิดอยู่ เนื่องจากว่ามันเป็นดินเหนียวนี่ เวลาถ้า เรารดน้ำบ่สม่ำเสมอเนาะครับ บ่รอดครับ พืชอันใดที่ทนแล้งแหน่ก็จะรอด หนองมันใหญ่ครับ ปลาเราปล่อยไปแค่สองสามพัน ช่วงหน้าฝน ก็น่าจะไปกับน้ำหลายพอสมควรครับ แต่ว่าก็ยัง ยังมียังเหลือพอให้ได้กินอยู่ครับ คือแดดมันร้อน พอเราหว่านช่วงแรกแรกอะ
นะครับ
จะยังบ่ทันได้มา พอ พอถิ้มไว้สักพักครับ ขึ้นเต็มเลยครับตอนนี้ ก็จะมีฝั่งตรงข้ามเนาะครับ ปลูก อ่า มัน มันเทศครับ มันเทศญี่ปุ่น กำลังเป็นเครืองามครับ พืชแต่ละชนิดก็คือการเอาใจใส่มันจะแตกต่างกันครับ แต่เนื่องจากว่าเรา เราปลูกแบบตามธรรมชาติ เราบ่มีเวลามาดูแล อ่า
เท่าที่ควร
มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังดีครับ <chuckles> ที่กล้วยยัง ยังใหญ่อยู่ครับ อย่างที่บอกไว้อะครับ คือพืชที่จะรอดก็คือพืชที่ทนแล้งนิดหนึ่ง เนื่องจากว่า อ่า มันเป็นดินเหนียว มันบ่ มันบ่ได้รดน้ำ หน้าดินเทิงเทิงนี่มันก็จะ มันจะแห้งครับ แต่ว่าด้านล่างนี่ถามว่าอุ้มน้ำดีบ่ มันก็จะอุ้มน้ำดีนิดหนึ่งครับ นี่แหละครับ สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดโคกหนองนาเนาะครับ ถ้า ถ้าบ่มีเวลาดูแลอีหลีหรือว่าบ่มีแหล่งน้ำครับ บ่มีบ่อบาดาลหรือบ่มี อ่า แท็งก์น้ำนี่ครับ จั่งใดก็ไปบ่รอดเนาะครับ ตกหน้าแล้งมาน้ำแห้ง
ต้นนี้นะครับ จะเป็นพืชใหญ่นะครับผม ต้นหมกไฟนะครับ ต้นหมกไฟปลูกย่อมชิดแล้วก็ลำไยนะครับ
อ่า
ปลูกจนสุดขั้นเลยนะครับตัวนี้ ปลูกห่างๆนะครับแต่ติดอยู่นะครับคือต้นต้นนี้ก็ต้น ต้นหมกไฟนะครับ ไฟหมกไฟครับ
จริงจริงต้องอันนี้มันเดะนี่ ต้องเอา อ่า แนวมาคลุม เฮ็ดสแลน เฮ็ดผ้าสแลนให้เพิ่นนิดหนึ่ง เพราะว่าแดด แดดมันแรง คลองน้ำก็ โอ้ เป็นตาลงไปว่ายเนาะ
น้ำงามครับน้ำงาม
เนี่ยครับ เพิ่นเฮ็ดสะพานครับ หม้องที่เบิ่งตอนแรก ตอนนี้เหลือสะพานอีกอันหนึ่งครับ อยู่เทิงๆครับ อ่า เดี๋ยวจะเอามาลง น่าจะเอาไปลงหนองใหญ่เบิ่งหนึ่งครับ ก็ยังบ่มีเวลามาเฮ็ดกัน
ผมเป็นไงพี่น้องครับ หลังจากที่เราได้ส้มสวนเนาะ อ่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ ที่มาลงไว้ตั้งแต่ประมาณห้าหกเดือนที่แล้วนะครับ ผ่านไปนะครับกับผลผลิตก็ทั้งได้กินแล้วนะครับ ได้กินแล้วแล้วก็ อ่าบางต้นก็กำลังใหญ่นะครับ บางต้นก็ยังต้องอยู่อนุบาลมันอยู่ต้องต้องดูแลอยู่นะครับ ก็สำหรับพวกปลาพวกพืชเฮาเนาะ พวกปลาพวกพืชเฮาก็อ่าปลาในหนองนี่ก็ใหญ่ได้กินหมดแล้วนะครับ กินหมดแล้ว ก็ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ มีใบตองกล้วยนะครับ อยากได้ใบตองกล้วยไปห่อข้าวต้มขนมนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเฮามีให้นะครับผม อ่าก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้นำนะครับผม กดติดตามให้กับบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับผม
ครับ เป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจให้
แม่นครับ แม่นแม่น
อ่า บ่าวขุนช้างขุนแผนสำหรับการเฮ็ดช่องนะครับ
เฮ็ดคลิปแม่นแม่นครับ
หรือว่าการเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ คือ เนื่องจากว่าเวลาบ่ค่อยตรงกันครับ ก็จะเห็นคลิปโดนโดนจะเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
แม่นครับ
แต่ละคลิปนี่กว่ากว่าจะ ได้เฮ็ดนำกันนี่คือ ต้องใช้ อ่า เวลาพอสมควรครับ
ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปกินนะครับผม คลิปกินคือเก่าเนาะ
ครับ
อ่ามื้อนี้ก็พามา sample ซะก่อนเบิ่งโคกหนองนาเฮานะครับคลิปหน้า เดี๋ยวจะหาหาเมนูเด็ดๆนะครับผมมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินนะครับผม
ครับ อาจจะมากินอยู่นี่แหละครับ อยู่โคกหนองนานี่ล่ะ
ครับผม
ก็คือเดี๋ยวที่จริงอยากให้ <coughs> อ่า พี่น้องนะครับ ได้เห็น ตอนที่โคกหนองนามัน มันไปรอดแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มันก็คือ เพิ่งดำเนินการมาประมาณ อ่า สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ ในการเติบโตของพืช ก็ต้องเบิ่งหลังจากนี้ครับว่า อ่า พืชที่เราลงไปแต่ละชนิดนี่มัน มันจะรอดส่ำใดเนาะครับ
โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามารับชมนะครับทางช่องบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ สามารถติดตามได้ทางช่องนะครับ Facebook อ่าบ่าวขุนช้างขุนแผน Channel นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube บ่าวขุนช้างขุนแผน Channel นะครับจะเห็นนะครับรูปการ์ตูนนะครับผม อ่าของขุนช้างขุนแผนเนาะ ยืนแท้ๆยืนทางหน้าเพจนะครับผม อ่าเป็นรูปตุ๊กตาสีเหลืองนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายครับผมก็เอาแค่นี้ซะก่อนเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครับผมลาเพียงพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ